ไหนล่ะที่มันชอบลูกสาวฉัน
ไอ้ มีลูกชายฉันคนไอ้ณเดชน์มันชอบอยู่
ไหนไหน
เออ
แล้ว
ไอ้ณเดชน์ณเดชน์ณเดชน์ไอ้ณเดชน์มาแล้วเร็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 ว เร็ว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 โลกโลกมันอยู่ใต้อยู่อยู่ใต้ไหน
สวัสดีครับพี่น้อง มาฟังณเดชน์ร้องกันสักหน่อย
ตึ๊กดึง
ผมเป็นคนจนตลก
ดึง
บ้านไม่มีครกมีแต่สาก
ตึ๊กดึง
วันวันหากินลำบาก
ตึ๊กดึง
เพราะมีแต่สากไม่มีครก สาวใดได้โปรดสงสาร ช่วยบริจาคทานครก
ไอ้ณเดชน์เมื่อกี้แกพูดแต่พอแล้วนะ
พ่อผมมีแต่สากไม่มีครกพ่อ
ไม่เป็นไร
ช่วยหาเมียให้ผมหน่อย
เอ็ง ได้เอ็งอยากได้โครกใช่ไหมเออเอ็งชอบคนไหนล่ะ
ไม่รู้อ่ะเห็นว่าลูกสาวแม่แย้มเนี่ยสวยหลายคนอ่ะพ่อหาให้ผมได้เลย
สวยจริงๆเหรอ
อ่าได้ข่าวว่าชื่อ
ไอ้ไอ้ที่เห็นเห็นห้าคนนี่ไม่สวยเหรอ
ได้ข่าวว่าชื่อยาย่า
ยาย่า
โอ้ย
นี่แม่แย้มไอ้ณเดชน์มันชอบไอ้ยาย่าคนไหนฉันอยากดูว่าเป็นสะใภ้ฉัน
อ๋อไอ้ไอ้ยาย่าเนี่ยลูกสาวคนเล็กฉัน
เหรอ
มันมันสวย
สวยเยอะไหม
นี่ดูพี่สาวมันขี้เหร่
โอ้นี่ขนาดยังขี้เหร่เนี่ยนะ
ขี้เหร่
แสดงว่ามีสวยกว่านี้
อ่าลูกคนเล็กฉันสว้ยสุด
โอ ยสะใภ้ฉันต้องโอเคเลยใช่ไหมไอ้ณเดชน์ไอ้โชคดีแล้วขอดูตัวหน่อย
เอามายาย่าลูกมาเร็วอยู่ไหนจ้าลูกว่ายน้ำมาเลยว่ายน้ำมาเลย
ไปหาแล้ว
มาแล้วค่ะยาย่ามาแล้ว สวัสดีค่ะ ยาย่ามาแล้ว
ลูกสาวฉันเป็นไงเป็นไงล่ะ
พ่อ
ลูกมานี่เดี๋ยวโดนข่มขืน
พ่ออยู่ตรงนี้ของคุณแม่นี่นายชนีมากันเยอะแยะเลยนะ
โอ้โห พ่อ มั่นใจว่ายาย่าคนนี้นี่ลูกสาวแกนะ
สวยไหมล่ะ
โอ้โห
ตะลึงเลยพ่อ อนาคตของประเทศไทยไม่รู้ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ใคร รู้แต่ว่าอนาคตของหัวใจอยู่ที่เธอคนเดียว
ตอนที่ซ้อมไม่ใช่อย่างนี้นะคะตอนที่ซ้อมถามอีกอย่างหนึ่งนะ อย่านอกบทสิคะ ถามว่าไง
ทำไมท้องก่อนแต่งเหรอจ๊ะ
ไม่ได้ท้องอันนี้เป็นเป็นเป็นเวอร์ชั่นใหม่เขาชอบผู้หญิงไม่มีพุง อ่า
โอ้โห ไหน มือนิ่มๆมากเลยอ่ะ
อืม
โอ้โห
มีเพชรด้วย
โอ้โห
อืมเพชรกระไดยาก
โอ้ โอ้นี่ดูแล้วเนื้อคู่เนี่ย เนื้อเนื้อคู่เป็นคนเป็นต่างชาตินะเนี่ย
ชาติไหนคะ
ชาติหน้าครับ
โอ้ยคางคก ตกลงว่ายังไงเนี่ยตกลงมีมีมีเราจะมีคู่กันไหมเนี่ย
โอ้แต่มีโชคนะ เส้นดาวี่มันขึ้นอ่ะ
ถ้าคืนนี้สักตีสองนี่พอจะได้ไหม
ขึ้นขึ้น แล้วแล้วแล้วน้องจะมีทุนถึงตีสองเหรอ
โอ้ตอนตอนนี้ ตอนนี้ได้มาสามหมื่นค่ะ
รู้สึกว่าจะหมดก่อนทั้งปีเลยนะ ทั้งก๊อฟทั้งไพ่เสียตลอด
นั่นเป็นอดีตปัจจุบันปัจจุบันนี้ได้แล้วค่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
ถามกูบ้างนะว่ากูอายไหมแต่งชุดนี้ ถามกูหน่อยก็ได้นะ
เอาโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้
ไม่ไม่ไม่ถามเหรออะไรนะหนึ่งเก้าหนึ่งนะ เออถามหน่อยสิ มึงนอกสคริปต์ตลอดเลยอ่ะ ถามหน่อยถามหน่อย
เหตุฉุกเฉินเขาแจ้งเบอร์อะไรจ๊ะที่รัก
หนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ
หนึ่งเก้าหนึ่งและเหตุที่ผมรักเธอแจ้งอะไรอะคะ
ศูนย์หนึ่งสี่ตัวเจ็ดห้าเก้าสี่หนึ่งธนาคารทหารไทยสาขาลาดพร้าวค่ะ
เลขบัญชีเหรอจ๊ะ
เลขบัญชีถ้าชอบหนูเลขบัญชีค่ะ
อ๋อจ้าเดี๋ยวให้พ่อไปขอเลยพ่อครับ
ไม่ทราบ ไม่ทราบเดี๋ยวไม่ทราบว่าท่านรองเข้าใจเลขที่บัญชีผมแล้วนะคะ
พ่อพ่อ
จริงๆแล้วเนี่ยจะแต่งคนแต่งเขาบอกแต่งให้สวยกว่านี้ก็ได้แต่บอกอยากให้สวยมากเดี๋ยวท่านลองเรียกเข้าเฝ้า
เฝ้าที่ไหน
โดนแน่เลยเนี่ย
เข้าห้องน้ำ
นี่ไอ้ไอ้นั่นเนี่ยตกลงเอ็งชอบยาย่ามันแล้ว
ใช่พ่อต้องจัดการให้ผมแล้วพ่อ
ไม่เป็นไรบ้านเรามีพระเยอะ เออนี่แม่แย้มไอ้ลูกชายฉันมันชอบแล้วแกจะเล่นสินสอดของมันเท่าไหร่เนี่ย
สินสอดอะฉันไม่เอาแล้วจ้า
ไม่เอาเลยโอ้โหนั่นเด็กไอ้โชคดีเขาไม่เอาสินสอด
ไม่เอาไม่เอา
พอดีผมเสียอยู่ด้วยพ่อ
เลย เออเอ็งไม่เอาสินสอดแน่ใจนะ
แน่ใจแต่
มีแต่ด้วย
เอามีแต่สิ
ไอ้ยาวอะไร
ถ้าอยากได้บ้าน
บ้าน
บ้านยั่งยืน
โอ้
คุณคุณคุณแม่ขาคุณแม่ขา ถ้าเกิดบ้านยั่งยืนนี่ต้องต้องเน้นด้วยนะต้องเป็นภาคตะวันออกอย่างเดียวนะ ภาคอื่นนี่โอเคดีไหมดีแต่ตะวันออกดีที่สุด ก็เขาบอกว่าตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ หัวหน้าสำนักงานยันผู้อำนวยการกองยันรองฝ่ายยันฝ่ายโอ้โหทุกคนดีหมดเลย
ดูแล
โอ้ดีไหมภาคอื่นดีไหมดีแต่สู้ตะวันออกไม่ได้ ชอนอดีไหมชอนอก็ดีนั่นคือพี่น้องเรา
ดี
ผมเคยอ่านในนิตยนิตยสารไทม์
ผมเหรอคะ
ไอ้หนูหนูหนูเคยอ่านในนิตยสารนะเขาบอกว่าบ้านเอื้ออาทรดีสุดในภาคตะวันออกแล้วก็มีมีมีเขาเรียกว่ามีอะไรนะมีฝรั่งอยู่คนเนี่ยชื่อพระผัด ผมไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายถึงกอประพาสนะครับ ผมหมายถึงฝรั่งชื่อพระผัด เขาก็ลงว่า ตุลาเนี่ยเขาจะยอมเขียวทั้งตัว เขาจะทำให้เขียวทั้งตัวเลย ไม่ได้เขียวทุกตัวนะเขียวทั้งตัว
เอออันนี้โอ้นี่ ไม่แย้มนี่ทันสมัยนะ
ฉันมีความรู้ไหม
นี่แสดงว่าแกฟังข่าว
อ่าฟังข่าว
เขาเปิดจองวันที่ยี่สิบแปดสิงหานี้
นั่นแหละ
ถึงวันที่หกกันยาสิบวัน
ถูก ฉันฟังมา
เออไม่แย้มอยากได้กี่หลัง
ฉันเอาสักสองหลัง
โอ้
ไอ้
ตั้งสองหลังเชียว
สองหลังนี่แกจ่ายเงินสดด้วยนะ
ไม่เดี๋ยวก่อนหลังเล็กนี่แกจะให้ใครอยู่
เออแกอย่าเพิ่งถาม
แม่จ๋าแม่
โอเคคุยกันสด
ต้องคุยตั้งคุย
จ๋าแม่แม่เอาหลังที่ซ่อมเสร็จแล้วนะ
ได้
เขาซ่อมก่อนขาย
โอ้ โปรโมชั่นเคหะมีเหล็กดัดมุ้งลวด
โอ
เอ้
ย
อ
แม่แม่แม่เอาเลยแม่เอาสองหลัง
เอาสองหลัง
สองหลังมีบัตรประชาชนใบเดียวก็ได้
ของหนูหนูกับณเดชน์หลังหนึ่งแล้วแม่กับพ่อณเดชน์หลังหนึ่ง
อ่า หลังหนึ่ง แกจะ
ตกลงหลังเล็กนี่แกจะให้ลูกเขยฉัน
อ่าฉันให้ลูกสาวฉัน
ให้ลูกชายฉันเออ
ฉันไม่ให้ลูกเขยฉัน
แล้วหลังที่สองนี่แกซื้อให้ใคร
ก็นั่นแหละลูกฉันบอกอนุญาตให้ฉันอยู่กับแก
โอ้ นี่ปีหน้าฉันเกษียณพร้อมท่านรองเลย
นี่นี่เดี๋ยวยังอย่าเพิ่งก่อนแกต้องจ่ายเงินสดให้ฉันนะ
เอาเงินยี่แปดเดี๋ยวฉันพาแกไปจองทั้งหมดนี้เลย
จ่ายเงินสดฉันฉันไม่เอาเป็นหนี้นะฉันไม่อยากให้
เอา
ไม่ใช่ดาวสามพันแล้วให้หนูผ่อนเองหนูไม่เอานะ
เจ้าหน้าที่
หนูเคยใช้มาแล้ว
เดี๋ยวนี้เคหะเขาเปลี่ยนใหม่แล้วสามพันไม่มีมีพันเดียวคุณก็จองบ้านได้
พันเดียวนี่
อ๋อจองบ้าน
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้พันเดียวจองบ้านได้เลยนั่นคือบ้านอะไรนะ
เดี๋ยวก่อน บ้าน
ยั่งย
ยัง
ยั่งยืนื
น
อ๋อ
ซื้อแล้วดีมากเลย
นี่
ดี
ชอบตรงไหนไหมเขามีเหล็กดัดมุ้งลวดให้
ชอบ มุ้งลวดก็อันนี้ก็ดี
เออแล้วก็ค่าธรรมเนียมการโอน
แล้ว ค่าธรรมเนียมการโอนก็ฟรี
เออฟรีหมดเลยเออใช่ไหม
เออ
แต่ดีที่สุดในภาคไหนนะคะ
เอา
ตะวันออกเหรอคะอ๋อโอเคค่ะ
แล้วก็ทุกภาคด้วย
ครับ ดูข้างด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมฉันยังติดใจอยู่เงินสดแกต้องซื้อให้ฉันเงินสด
เอาดูเคเดี๋ยวไอ้ไอ้นั่นเด็กมันจัดการเอง
เพราะว่าอะไร ฉันไม่อยากให้เจ้าหน้าที่ของการเคหะเขาเดือดร้อนต้องมาตามหนี้ฉันเข้าใจไหม้
โอ
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าหน้าที่ไม่เอาหรอกคุณแม่
ไม่ตาม ไอ้นั่นเด็กมันอยู่การเคหะ
ข้างบนเนี่ยข้างบนเขาตามเขาตามเขาจี้เขาจี้เขาจี้มาค่ะคุณแม่
อ๋อเขาจี้มาอีกทีหนึ่งอ๋อ
หนูก็ต้องทำทุกอย่างอ่ะ
ครับ จับจากการแสดงของฝ่ายแรงงานชุด
เดี๋ยวเราไปจองกันเลยไปจองกันเราไปจองกันก่อน
เอาไปต่อเดี๋ยวพาไป
ไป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 
นะจากการแสดงของฝ่ายแรงงานชุมชนหนึ่งครับเอาไปต่อบ้านยั่งยืนกัน
ไปเร็ว